บายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ่อกับเขยหล่าคือเก่าแล้วก็น้องมินนี่พี่น้อง
อ่ะ สบายดีป่ะลุง
ป้าดสบายดีป้าลุงปึ๊บขึ้นมาซอยคำดำปื้อ
ใส่กระเป๋าเบิ่ง
ใส่กระเป๋าดำมาเบิ่ง
บ่เห็น
เอาขึ้นมา เอาปจิปินลังมาใส่ป้าลุงเห็นยัง
บอกลุงว่าสิมี
ปินหน้ามาเร็วๆ เช็ดออกแล้วเออเช็ดออก
ออกละ
เสียใจใช่น่ะ
แล้ว เช็ดใส่ซีนกระโปรง
อ๋อมันสิเปื้อนเนี่ยเสือชุด
กระย่าเมื่อจังซักเครื่องซักผ้าก็มีว้าจนเสือดำ
นี่นะโอ้โห
ใช้เอาขึ้นมามึงดูกระเป๋านะ
มันบูมีขอไปมานอน มานอนคนเดียว
มานอนคืนเดียวคือเอาเสื้อผ้าลายได้จ้ะ
แม่ปิ้งเอาฮะ
ใช้เอาขึ้นมาให้กับเบิ่งก่อนเอามาให้ป้าลุงเบิ่งก่อน
ก็หนักแท้ เออ
อย่าก้มลง
ที่น้อยแท้
เอายึงขึ้นมา นักในตะกี้ยังเอาหิวไปว่องโลด
โอ้ตอนนั้นมันยังเบาเลยเนาะ
อ่าตอนนี้คือหนัก
เฮ้ยจะไปเลย
เอ๊ะ ไม่หยอกเลยนะ เออเออเออ
น้องมินนี่เพิ่นสิเมื่อนอนบ้านปังพี่น้อง
โอ้โอ้ยจะท้องขาดนักกันนัก
สิมื้อประมาณ
เออ เอ้ย
สังเกตเสื้อผ้านี้บ่ต่ำกว่าสองเดือน
มาเลย
ยัง
ขอจะมานอนคนเดียว
ไปเมื่อนอนคนเดียว
ไปนะ
คืนเดียวคือเสื้อผ้าคือลายพิลึกแท้
มาด้วยเงาอ่ะอืม
อืมเขา
เออ คืน
สักอย่างเนี้ย
คือ
หอมเนี่ย
ปรับผ้านุ่มใหม่ๆอีก
ที่สักเนี่ย หัวของใช้
ถ้าเขาป้ากับลุงพี่น้องเพิ่นสิมารับเอาเลยมื้อนี้เราบ่ได้มาส่ง เพิ่นสิมาเอาฮอดหม่องเลย แม่นบ่น้องสละ
อืม
แม่นบ่ ไม่คำแม่นก็สบายดีก่อนตีงึกหัวปันเสียว
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีสบายดี
บักเกมในรอยลูกคน
ฮะ
บักเกม
มันมันสบายดีข่อย
เออสบายดีเอ้ยสิเมื่อบันปัง มันว่าอย่าลืมซื้อปิ้งไก่มาฝากเด้อ ข่อยมักกินปิ้งไก่คือกับเจ้านั่นแล้ว
จะปไก่น้อยบ่
บ่ บักตุกตุก
บ่ว่าตี้บ่แม่นบักไก่น้อย
บักพันหานี่
บักเบ็ดมาเด้อบักเบ็ด
บักพันหานี่
ปัญหาร้อย มันจะเจ้าสักยาดิสักยาปัญหา
เปลี่ยนชื่อบักพันหา นี่แหละผู้เฮ็ดให้เจ้าเสียเงินพันหาไปสักยา อ้าวพระจะปิ้นมาหยังกลน่ะ
ผูกแขนให้มัน
บักพันหาเนาะแม่นแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่
บักพันหา
เอออันนี้บักพันหาพี่น้อง แม่นบ่รอยเสียงรถนี่
โอ้เสียงปะเผา
เปิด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 นี่คอยผูกกันให้มัน
นั่นบ่แม่นเสียงปะเผา
นี่
บ่ อืมเลือดสีคอนเนาะเลือดสีของพันหา ตอนนี้น่าสิฮอดแถวน้องนกเขียนเนาะ
นี่
คิดว่า
แล้วแล้ว
มันได้นะบ่ฮู้คือกัน
มื้อนี้ก็
ฮ้อน
ฮ้อนพี่น้อง
แม่ก็จะเปิดแอร์อยู่
บ่ได้เปิด
บ่ได้เปิดบ่
บ่บ่เปิดนะเนาะลอย
เปิด
ลูกบ่อยู่เนาะ
<laughs> ลูกบ่อยู่ไปสิไปเปิดแอร์ แม่ได้จังเว้าแนวนั้น
เปิด
เปิดแล้วบ่ ให้แม่เปิด
คอยมากก็เปิดคือเก่า
อีเผือกเจ้าว่าหาหม่องสิออกลูกแล้วบ่จัก
ไหน
โอ้
อู้มันบ่แม่น
บ่แม่นบ่
ปิดน้ำลูกหลานน้ำล้นนะ ก่อนที่เมื่อให้ใส่ก่อน
มื้อนี้ก็เขาอั่น พ่อน้องแทนกับพ่อน้องมอดพี่น้องไปหาควาย เพิ่นมาแวะกินข้าวแต่ตอนนั้นเราบ่ได้ถ่ายให้เพราะว่าเพิ่นพากันเมื่อยแฮง ย่างประมาณ โอ้ สามสี่สิบกิโล ตั้งแต่นาบ่อนาดู นาจาน นาคำนนโนนชมพูจนฮอดปากซองพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นอยู่พี่น้อง สามสี่มื้อห้าหกมื้อมื้อนี้แหละ
จ้า
เป็นมื้อที่หกแล้วยังบ่พอเลย
ได้เห็นนอนทุกรอบไม่ได้ไหม
ไป ก่อนที่เมื่อ พวกลองคือบักไก่น้อยเดี๋ยวนี้
ไก่น้อย เปลี่ยนชื่อมาแล้วอันนั้นกินแต่ไก่แล้วก็เอิ้นไก่น้อย อันนี้พันหาอันนี้ ยังบ่ได้เปลี่ยนชื่อแต่หมอนี่หมอนี่ก็เป็ดน้อยบ่ไปหามเป็ดประดำอันนี้ก็เป็ดน้อยแม่นแล้วอันนั้นไก่น้อยอันนี้เป็ดน้อย อันนี้พันหา
นี่ชื่อคือตัวสิ
ได้ชื่อกูโต โยให้เมื่อนอนอยู่พูดดูๆพี่น้องไอ้ตอนนี้เนาะ ยามมันยากบัดได้นอนแบบยามมันได้กลางคืนนะนะ คันได้กลางเว้นก็บ่เป็นหยังดอกกลางคืนติ บ่จักสิเอาลูกบ่จักสิเอาหลาน แม่ผัดสิฮ้องอยู่โอยโอย
ห้อง
จักแล้วก็เห็นแต่ของเขาเขาคือฮ้องลางคนก็บ่ได้ฮ้องนะมันอยู่นำตัวเอง ไผผู้อดได้ก็บ่ฮ้องไผผู้อดบ่ได้ก็ฮ้อง มันอยู่ในตัวเอง
ว่าจะดิ
ป้านะฮ้องบ่ป้านะ
แมวเต้น
ฮ้องบ่
คุณหมอหนูไม่ไหวแล้ว
อันป้ามินนี่บ่ได้ฮ้องเออเออบ่เจ็บเนาะ
เออเจ็บดิ
มันแล้วแต่คนทนได้
โอ้ยสองโลหะ น้อยๆนึง
ไป
พอดีได้กิน
เจ้าเนี่ย ผู้ดีงามนะจำข่อยก็อยากได้ซ้ำนี่ บักคำต้นประมาณสามโลหะ
<laughs> ลื่นเอ้ยประมาณโลหนึ่ง
โอ้ยข่อยคิดว่า
แต่ว่าสามโลนั่นน่าสิฮอดอยู่แล้วเนาะ
ฮอดแล้วสามโลตอนนั้นมันก็สองโลเก้าเลย
เฮาน่ะอยากให้มาวันที่สิบหกนี่เลยตามหมอนัดเลยพี่น้องแต่ว่า
คนที่ท้องพร้อมกันเขาเจ้าออกบ่ได้มื้อเช้านี่ก็ไปได้เด้ซาเบา
เออได้แล้ว
อืมอะไรสุขสลา
เออรวมแล้วแหละเฮาตอนเฮาเว้านะเฮายังบ่ฮู้บ่ตอนเฮาว่าเรา
อืม
เจ็บท้องเราได้แล้วผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
เออ
โอ้ยนี่นะ
แสดงว่าเขาเจ้าก็เนาะ ลูกกกเพิ่นก็ผู้ชายเนาะ
อืม
ได้ผู้หญิง
ผู้ชายนั่นสิบสองปี
เออเป็นบ่าวแล้วเออได้จักโลแล้วน่ะเว้ย
สามโลห้าผู้ขนาดเราบ่ได้บำรุงหยัง
ปา โอ้ยท้องเราใหญ่กว่าเจ้าอีก
บ่เราก็คนใหญ่
เออก็เราก็คนตัวใหญ่เนาะป้านั่นน่ะ
บ่หักเรา แต่เราก็บ่ได้บำรุงหยังเรา
อืม
เฮาก็บ่ได้บำรุงหยังเนาะกินแต่น้ำมะพร้าว
แต่ว่าโอ้ยเขาเจ้าเนาะเราคนตัวใหญ่คนสูงคนห่างใหญ่อ่ะ
อืมเราคนสูงเราคนใหญ่ ก็สมส่วนอยู่ดอก
ป้าอันนั้นเราก็เลยอืมเราก็เลยสามโลห้านั่นถือว่าธรรมดา อืมเราบ่แม่นสิตัวน้อยๆอะ
คนก็ใหญ่
ข้อยเห็นท้องคือว่าเห็นเรานั่งอยู่ในไสแล้วคือว่าท้องเราก็บักใหญ่นะ
อีชานมันนอนหงาย
อ๋อไปเห็นน้องน้องสิเป็น
เออในนี้เขาเจ้าก็รับบ่
ครับ
เออ
แม่เก่ามันสิเป็น
คันใหม่ๆนะเขาเจ้าบ่รับบ่
เขาเจ้าก็บ่ได้ว่ายังได้ข่อยไปเขาเจ้าก็
คันสมมุติว่ายังบ่ออกเลย
คน เห็นแต่อีมวยดอกว่าไปได้ปักสองเด้อเขาเจ้าบอกลูก
อืม ตอนนั้นมันคนน้อยบ่
แต่นี่ข่อยก็บ่เห็นว่าเขาเจ้ามีแต่ว่าให้เตรียมของ
สองสามสี่แล้วลูกอีชานมสี่
คือว่าแล้วกันเฮา
หากคำมาแล้วเริ่มคัด
อืมหยัง
หยัง
ค่ำมาแล้วเริ่มคัดหรือว่าย่างหลายแล้วคัด
มันบ่ได้หยังไปใช่นะ
อืมค่ำแล้วมันอยากเริ่มคัด
อืมมันอยากคัด
อืม
นี่
ก็สมเขาอันหมอเพิ่นว่าวันที่สิบหกแล้วมันก็เริ่มเริ่มแล้ว คันบ่ออกวันที่สิบหกก็ถัดไปแต่ว่ามันก็เริ่มมีอาการ แน่เลยเนาะเอาว่า ใกล้สิฮอดแล้ว
สองปีบ่ลูกจ้ะ
หยัง
บักสองปี
อ๋อ เว้าไปเรื่อยๆคนสองปีมันบ่ได้อึดนะ มีแต่นี่แหละคนปีเดียวของ มาเกิดวันที่มาเกิดเดือนหนึ่งแล้วก็ออกเดือนเก้า
อืม ท้องเดือนหนึ่ง
ปีเดียวอันนี้เราว่าเกิดเดือนเก้าเด้
อีปีเดียว ได้ข่อยซื้อจ้ะเอาอาบน้ำให้น้องแล้วไปเป่าขี้ดินใช่มัน
<laughs>
ได้ทั้ง น้องเจ้าน่ะบักสองปี เจ้าน่ะอีปีหนึ่ง น้องเจ้าออกปีเดียวก็ได้
ก่อยตัวท่อให้มันมันจะได้ลูก มันจะได้ลูกเลย ปักตุกตุกอีตุกตุกมันก็จะได้ลูกเลย
มาวันใดก็ได้พี่น้องเนาะแต่ว่า อยากเห็นหน้าแล้ว
เห็นหน้าน้องนี่เลย
เห็น
แม่เพิ่นก็ว่าเริ่มคัดท้อง หมอเขาสิถามในตอนเราไปน่ะเนาะ
อืมเขาเจ้า
คัดท้องแล้วบ่เขาเจ้าว่า
เออเวลาย่างเนี่ยเพราะว่าหัวมันชุบลงแล้ว
อืม แม่น
บ่ได้คัดคัดบ่เขาเจ้า
แต่ตอนนั้นยังบ่ได้รู้สึกเนาะ
ย่างตอนน่ะปกติ
เพราะว่า ตอนนั้นผ่านมานี่จะพอเดือนแล้วเด้
มันก็ว่าที่สามนี่
บ่บ่แม่นคนนี้ถามนะแพทย์อีกผู้หนึ่งแม่นบ่
คนใด
แพทย์ดวงตอนนั้นถามนะ
เดี๋ยวก็สาวนี่
แพทย์นี่เพิ่นก็ถามบ่เออ อันนี้ มันก็ได้สิบกว่ามื้อ สิบเอ็ดมื้อเข้าไปเนี่ย
ตรวจหัวใจมันก็
แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการ
บ่าวสบายลูกข่อย เก็บเองเนี่ยนี่
เก็บเองบ่
เก็บเองนี่เก็บเอาเก็บเอาจะเก็บให้หน่อยแท้มันจริงคือบ่เอาเบิดบ่
บ่ลอย
ไม่ใช่เพิ่นสิมาอยู่ถาวรเลยแหละ
บ่ คอยว่าว่าคือเก็บหลาย
เนี่ยนะบ่ จะโป่งละคิดดินะลูกละ ลูกก็
แสดงว่าใหญ่เติบเลยเนาะเนาะสามโลห้าเนาะ
บักใหญ่
พ่อ
<laughs>
ชายลงไป
เห็นในคลิปป้าว่าดอก
เออ
อยู่นิ่งๆปาดท้องให้
สามโลห้า
โลหะมันก็ใหญ่แหละ
ผู้หญิงบ่
มันก็ ออกมามันก็ใหญ่
แม่น
แต่ว่าถือลมถือกันแล้วมันก็เหี่ยวมันก็บ่ใหญ่
ตอนแรกออกมานะมันยังผุบ่ บ่ตอนแรกมันก็สิแน่นเด้คนเฮามันก็ สิแน่น นี่แหละเฮาก็ท่าเบิ่ง ลูกเฮาอยู่ หน้าตาสิคือพ่อหรือคือแม่ มื้อใดสิออกมา
นี่มันกอดอาลูก
ใจจดใจจ่อคันว่าวันที่สิบหกสมมุติมาเปี้ยวันที่สิบหกกะ ยังอีกสองมื้อ มื้อนี้วันที่สิบสี่ ยังอีกสองมื้อมื้อนี้วันเสาร์เลยเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ คันสิมาแบบเพิ่นว่าเปี้ยๆอยากให้มาเปี้ยอยู่พี่น้องเพราะว่าเฮาอยากเห็นแหละ อยากเห็นหน้าลูกแหละ อยากให้มาเปี้ยๆคือหมอเพิ่นเว้าอยู่ แต่บ่ฮู้ว่า
อยากเห็นเลย
อยากเห็นแล้ว ตั้งแต่ตกกะคือว่า
ยังบ่เห็นหน้ามันบ่
คือว่าเฮิงได้กันคือในหนึ่งเก้าเดือน
เนาะ
เออ
เฮิงนะผู้ถือนี่ผู้บ่ถือที่มันบ่เฮิง
ผู้บ่ถือไผ
เจ้าเนี่ย
ก็เฮิงข้อยก็ยังว่าเฮิงตั้งแต่ตกกะ
อันนี้คือว่าคือว่าม่านแต่สิได้ละคือ
ตั้งแต่ตกกะจนเฒ่าดำนาก็แล้วเกี่ยวข้าวก็แล้ว
ลองเอานี่
จนสิตกกะอีกเลย คือว่าเฮิงเก้าเดือน
ดีคอ
บัดสร้างกูมันท้องสองปีมันบ่ปฏิโทบ่เนาะ
สองปีเลย
เออคือว่าได้ยินคือว่าฟังข่าวนะสองปีหรือปีหนึ่งแล้วข้อยก็บ่มั่นใจ คนขนาดเก้าเดือนก็เอ้ย เฮิงอเลียรอ เพื่อสิฮอด
ลูก
โอ๊ย มันมัดหยัง
นี่ ใส่กล่องคอ
เราห้องอยู่ซะเห็นในคลิปประวานะ เราบ่ได้เจ็บบ่
เจ้าก็ อีห่วย สองสามแสน
เฮาก็พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยจักว่าไปออกในสุขศาลานี่บ่จักแล้วมันจังใกล้ ลางเทื่อมันออกง่ายไปออกสุขศาลามันใกล้ดี บางทีก็ไปออกอยู่เมือง
เอาฮอดมื้อโลดนะบ่ต้องเว้าไปก่อนโลด
ลางเทื่อก็ออกในเฮือน มันออกง่าย
มันออกง่ายคือออกมันอยู่เรือน
แล้วก็ไปนำหมอตำแยมา
บ่มีเลย
นี่
มีหมอตำแยนะเดี๋ยวนี้
ในบ้านนี่ได้
อื้อเขาจะ เย็ดไปแล้ว
เขาเจ้าเศร้าบ่
ก็จะเย็ดเลย แต่คุมื้อนี้มีแต่โรงหมอ
มันแนวมัน
แต่กี้มีแต่สุขศาลาไปสุขศาลาบัดแพทย์มันบ่หลายเขาเจ้าก็ บ่อยาก
ก็แม่นแต่แพทย์มันบ่หลายแล้วก็
บัดอัน ลางคนผัด
เรื่องว่าเรื่องเครื่องมือนี่แหละเนาะเครื่องมือมันก็บ่ครบปานใด
บ่ลางคนผัด มีโรคแหน่
อืม แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดก็ถูกได้ย้านเด้กันไว้
ย้าน
ย้านเพราะฉะนั้นไปหม้องเมืองโลดมันจั่งครบทุกอย่างมันจั่งปลอดภัยแบบว่า ญาติแบบเฮานี่ก็ รู้สึกอุ่นใจเนาะ เขาเจ้าก็อุ่นใจ
มันคืออีหมวยมันผัดเส้นขอดใช่บ่
ตอน
เส้นเลือดขอด
ตอนนั้นนะตอนเราสิได้ลูกนะ
ตอนมันถือผ้าแล้วจังว่าเขาบ่ฮัก
เส้นเลือดขอดแน่ๆนะ
จักแหละ
แต่เราเว้าบ่ อืม
อย่างขาดตกลุ
นับถอยหลังพี่น้องเอ้ยยังอีกสองมื้อ คันสิเป็นตามหมอนัด
แต่เธอก็ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
อืม แต่ คันเว้าบ่นะมันน่าสิบ่เกินสิบมื้อเพราะว่ามื้อนี้วันที่สิบสี่เขาเจ้านัดตั้งแต่วันที่สิบหกหายี่สิบสามเนาะก็ยังอีกเก้ามื้อ ภายในเก้ามื้อนี่ น่าสิเห็นหน้าลูกชายพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี